พลเอกรังสีบอกว่า ถ้าคุณอนุทินไม่จัดการเกี่ยวกับเรื่องสแกมเมอร์ให้มันชัดๆแปลว่ากระดูกไม่แข็งพอ
ครับ ถูกต้องนะเพราะว่าแบบนี้ผมเชื่อวันนี้ไอ้เงินสแกมเมอร์เนี่ยมันกินวงกว้างแล้ว ในภาคธุรกิจเราด้วยนะเพราะว่ามันมาฟอกเงินนะ
ครับ
เพราะประเทศกัมพูชาเนี่ยไซส์เศรษฐกิจมันเล็กมันไม่สามารถจะฟอกเงินระดับใหญ่ขนาดนี้ได้ สองเนี่ย ผมเชื่อว่าไอ้นักการเมืองเนี่ยมีที่เข้ามาได้เพราะเงินสแกมเมอร์ แล้วมันก็ขยายไปถึง ข้าราชการเพราะพอนักการเมืองมีตำแหน่งมีอำนาจก็จะแต่งตั้งข้าราชการที่จะต้องมาเป็นมือเป็นแขนในการที่จะมาร่วมกับไอ้แก๊งสแกมเมอร์เนี่ย
ครับ
นะครับนั้นไอ้พวกตู้หงตู้ห่าวมันเกิดไม่ได้หรอกไอ้ก๊กอานไอ้ลียงพัดพวกเนี้ยมันมีเครือข่ายในประเทศทั้งนั้นเพราะฉะนั้นคุณที่ผมบอกอะนายกเนี่ยวันนี้ ไม่ใช่เฉพาะว่าเราจะร่วมมือกับนานาชาติในการที่ไปเอาคนของเราออกมา
ครับ
ในประเทศเราเองเนี่ยเราต้องตัดเส้นเงินมันให้ได้คุณอ่าน คือเราเช็คปุ๊บเนี่ยเราทำแบบสหรัฐอ่ะ เราอายัดเงินมัน แล้วถ้ามันไม่สามารถที่จะแสดงได้ว่าเงินตัวนี้มาจากไหนเนี่ย เราสามารถยึดมันได้เราใช้กฎหมายปปงได้เพราะคุณอ่านต้องเข้าใจว่าเงินพวกนี้มันมาจากไอ้กัมพูชามันโอนเข้ามาเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นเงินสกปรก เพราะนั้นเงินมันจะมาอยู่ที่บริษัทในเมืองไทยก็ถือว่าเป็นเงินสกปรกนะคุณอ่าน
ครับ
เพราะนั้นถ้ายิ่งตอนนี้นะถ้ามันเช็คว่าอ้าวมาจากไอ้ Prince Holding Group เนี่ยจบเลย เพราะอะไรเพราะประเทศสหรัฐเนี่ยเขายังยึดเงินมาเลยอ่ะ ไอ้ Prince Holding Group เนี่ยถูกไหมครับ
ครับแล้ว
วันนี้เนี่ยนายกต้องทำงานอย่างหนักอ่ะ
คือมีเหตุผลอะไรไหมฮะที่นายกจะไม่ทำ
เจอต่อ
เจอต่อแปลว่าเจอ
ก็เจอในสิ่งที่พอเห็นปุ๊บโอ้โห
คนนี้ไม่กล้ายุ่ง
ใช่ผมเชื่อแบบนั้นก็คือผมไม่รู้แต่ผมใช้ว่าเจอต่อดีกว่า
ซึ่งอ่ะมันจะมีอะไรน่ากลัวไปกับการที่เขาจะไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีอีกในสมัยหน้าซึ่งเราแน่นอนก็อยากเป็น ตอนนั้นใหญ่กว่าการที่จะทำให้เขาคือถ้าเขาไม่ทำเขาอาจจะไม่ได้เป็นนายกอีก แต่
คือ
แปลว่าเขาต้องชั่งว่าฉันจะสู้กับตอหรือฉันจะเอาตำแหน่ง
ไม่คือแบบนี้ คุณอันต้องดูว่าชีวิตของคุณอนุทินก่อนจะก้าวเป็นนายกเนี่ยเขาเดินบนเส้นทางโรยดอกกุหลาบ เขาไม่เคยต้องตัดสินใจแบบนี้นะไอ้นี่มันเป็นเรื่องระดับโลกระดับประเทศ อ้าวคุณอนุทินน่ะอยู่อะไรกระทรวงมหาดไทยอยู่กระทรวงสาธารณสุขแต่ถามว่าเคยต้องมาตัดสินใจโอ้โหสู้กับไอ้สแกมเมอร์ที่ขนาดว่าอเมริกาต้องลงมาเล่นเองอ่ะ ถูกไหมครับเกาหลีใต้ต้องส่งรัฐมนตรีช่วยมากระทืบไอ้ฮุนมาเน็ตอ่ะ แล้วคุณคิดดูได้ว่าโครงข่ายเนี่ยวงเงินมันเป็นล้านล้านบาทอ่ะ
ครับ
มันจะใหญ่ขนาดไหน นะผมเห็นใจนะเพราะคุณอนุทินเนี่ยแกมาจากพ่อค้า แกเจอแบบนี้เนี่ยผมเชื่อแกเจอแรงกดดันเยอะ
อ่ะผมถามเลยผมนึกภาพไม่ออกอ่ะผมเชื่อว่าตอมีจริงแต่คำถามคือตอที่จะข่มขู่หากแม้ว่ามีตอที่จะข่มขู่นายกรัฐมนตรีได้เขาจะขู่ว่าอะไรถ้าแกจัดการเรื่องนี้มึงตายหรือมึงไม่ได้เป็นนายกอ้าวก็ถ้าไม่ทำก็จะไม่ได้เป็นอยู่แล้วคือเขาตอนนี้มันจะขู่ว่ามันจะทำอะไรหากแม้ว่าเขาขู่นะเขาทำอะไรได้ฮะ
ก็ผมบอกไงว่าวงการเมืองเนี่ยอาจารย์ก็พูดว่ามันมีเงินเยอะมาก
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเราก็ไม่รู้ไอ้เลือกตั้งให้ไปแล้วว่าพรรคไหนเอารับเงินไปบ้าง
อืม
ถูกก็เปล่าครับ
อืมอืม
เอาแล้วสมมุติเผลอรับเงินเข้ามาแล้วเขามีหลักฐานอ่ะ
อื
ถ้าแฉนี่เจ๊งเลยทั้งพรรคเลยนะ
ม ก็กลายเป็นว่าลื้อไปลื้อมาเส้นทางการเงินเข้าฉันเอง
ถูกไงก็แบบทำไปแล้วมันก็เหมือนกลับมาฟันคอตัวเองอ่ะคราวนี้เพราะผมดู body language ของแกเนี่ยอึกอักอึกอักอึกอักดูไปดูเทปดูได้เลย
คุณอนุทินน่ะเหรอ
ใช่ตอนที่ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวแล้วนักข่าวถามอ่ะอึกอักอึกอักอึกอัก
อืม
เราดู body language เรารู้เลยว่าคนเป็นนายกอ่ะแสดงมาแบบนี้นะถ้าผมเป็นไอ้ฮุนเซนผมหัวเราะเลยนะ
อืม
คือมึงไม่มั่นใจเลยที่มึงจะมาจัดการกูอ่ะเอาง่ายๆ
ครับ
สตันไปหน่อยหนึ่งถ้าเทียบจากก่อนที่จะเป็นนายก
แปลว่าอาจารย์ชูวงศ์ก็เห็น รู้สึก
รู้สึกได้ถึงความสตันการหยุดนิ่งลงไปกับการที่อาจจะอยู่ระหว่างของการชั่งใจ
อืม
ราคาขึ้นลงเหมือนทองอะตอนนี้ กับการที่จะ ข้างหน้านายกรัฐมนตรีสมัยที่สอง ยังไงตอนนี้อยู่ระหว่างเนี้ยระหว่างเป็นราคาสวิงที่จะ ทิมซื้อหรือจะปล่อยดอย <laughs> หรือ
อืม
จะรอช้อนเป็นลักษณะแบบนี้มากกว่าฉะนั้นผมก็ยังคิดว่าเขาอยู่ในช่วงของการตัดสินใจชั่งน้ำหนักอยู่แต่แน่นอนไม่ง่ายอย่างที่คิด
ครับ ครับ หลายคนรู้สึกว่าท่าทีเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนคือที่เราพูดว่าชัดเจนเพราะมันชัดมากเนื่องจากว่ามันเพิ่งเข้ามาเลยก่อนนี้ก็เป็นฝ่ายค้านท่าทีเรื่องการจัดการกับเขมรเรื่องนี้ทั้งหมดเนี่ยดูแบบทำอย่างงู้นสิทำอย่างนี้สิแต่พอเข้ามาปุ๊บดู นิด
นิด
คุณอันย้อนกลับไปอีกนิดนึงนะ ไอ้ฮุนเซนเนี่ยมันขู่เราตลอดอะว่าเดี๋ยวมันมีหลักฐานอย่างนี้มีหลักฐานอย่างนู้นใช่ไหม แล้วมันก็พูดเลยว่าไอ้7นักการเมืองที่มันจะเปิดเผยก็มาจากเกาหลีใต้แต่ไอ้ฮุนเซนก็บอกว่าเดี๋ยวกูจะเปิดชื่อไอ้คนที่รับเงินสแกมเมอร์
ครับ
แล้วคุณคิดว่าไอ้ฮุนเซนมันไม่รู้อ่ะ
อืม
มันต้องรู้เพราะว่าอะไรปรินโฮลดิ้งกรุ๊ปเนี่ยมันแก๊งเดียวกันน่ะ
อืม
ไอ้เฉินเจอไอ้ก๊กอานไอ้ลียงพัฒน์เนี่ยมันก็คนของไอ้ฮุนเซนทั้งนั้น
อืม
ผมเชื่อมันรู้ความลับ
ครับ
แล้วรับรองถ้ามันเปิดเนี่ยมันชี้เส้นทางเงินได้ด้วย
อืม
แล้วคุณคิดดูว่าตายคาเขียงไหมไม่ใช่เฉพาะหลุดออกจากการเมืองนะคุณโดนดำเนินคดีด้วยนะงานนี้ติดคุกนะ
ครับ
ทำเป็นเล่นไปอ่ะ
ครับถามทั้งสองท่านอาจารย์ชูวงศ์ด้วยเราจะมีโอกาสได้รู้เส้นทางการเงินนี้ไหมฮะมันจะมีใครสักคนหนึ่งกล้าเปิดไหมเปิดแล้วไม่ตายอ่ะ เพราะณตอนนี้มีแต่คนพูดนะแต่ไม่มีคนกล้าเปิดนะ ทุกคนแตะแล้วก็แบบเดี๋ยวขอรวบรวมชื่อก่อนอ่ะเรียงมาคุณชูวิทย์บอกว่าให้ชื่อให้คุณโลมไปให้คุณไอซ์ไปพอทั้งสองคนก็พูดแต่ก็ไม่เปิดอ่ะผมไม่ได้โยนว่าใครผิดเลยนะอ่ะแต่ว่า ถ้าเราพูดกันแบบนี้
ผมเชื่อว่าเดี๋ยวมันจะมีเว็บอวตารเชื่อผมแหละเพราะว่าวงการโจรมันฆ่ากันเองคุณอ่าน
คุณหญิงหน่อยก็พูดอ่ะ
คอยดูอ่ะเพราะว่ามันทำไม่ได้ตามใจชอบอ่ะ
คือณตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันมีแต่ ขู่ออกมาหรือโยนออกมาให้เราแบบ
เอานี้
โทษนะกูรู้แล้วกูรู้แล้วแต่จะให้กูทำไงเหมือนคุณหญิงหน่อยบอกว่าตั้งโจรมาจับโจรเพื่อฟอกขาวให้โจรแล้ว แหมมันสะใจแต่มันได้แต่สะใจไงตอนนี้
คุณอ่านดูได้ว่าตั้งแต่มีเรื่องนี้ไอ้คลิป uncle เนี่ย ยากไหมที่จะหลุดออกมา แล้วที่ผมรู้มาเนี่ยคลิป uncle เนี่ยไอ้ฮุนเซนไม่ได้ปล่อยนะ คนอื่นปล่อย เอาแบบนี้ดีกว่า
แปลว่าไม่ใช่เจตนาฮุนเซนเหรอ
ไม่ใช่ก็เขา ผมบอกในวงการของโจรเนี่ยมันหักหลังกันเองหมดอ่ะ โถถ้ามันไม่หักหลังเองโจรมันครองโลกไปแล้วคุณอ่าน คุณต้องคิดแบบนี้เอาว่าคลิป uncle เนี่ย ฮุนเซนไม่ได้เป็นคนปล่อยนะ ผมบอกไว้อ่ะ
อ้าวแล้วอันนี้ผมไม่ get ละโอเคเขาคงเจตนาไม่ดีต่อฝั่งเราอะแต่ว่าถ้าฮุนเซนไม่ได้ปล่อยและไอ้คนที่ปล่อยอะเขาปล่อยเพื่อ
อ้าวเด็ดหัวไง
ฝั่งกัมพูชาหรือฝั่งเรา
ผมไม่บอกอะแต่ว่าคุณอ่านเข้าใจไหมว่า
โอเค
ไอ้คลิป uncle เนี่ยมันไม่ออกมาได้หรอก และผมเชื่อจากนี้ไปเดี๋ยวจะมีคลิปเด็ดๆออกมาอีกคอยดูดิ แต่เราต้องติดตามแล้วเราต้องรู้เท่าทันไงแต่ที่ผมเป็นห่วงนะไม่ใช่อะไรหรอกวันนี้ไอ้เงินสแกมเมอร์เนี่ยมันเข้ามาแน่ ผมเป็นห่วงการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้น
ครับ
โอ้โหถ้าเกิดไอ้เงินสแกมเมอร์มันเข้ามาได้200หัวเนี่ยอะไรเกิดขึ้น เราเสร็จเลยนะ
ครับ
ผมเป็นห่วงตอนนี้ห่วงเรื่องนี้เพราะถ้ามันเข้ามาได้มันคุมนโยบายมันแต่งตั้งข้าราชการแล้วคุณอะไรไปสู้กับมันแล้วผมเชื่อไอ้ฮุนเซนนะถ้ามันไม่ถูก กระทืบออกไปก่อนจากไอ้ครองประเทศมันเนี่ยมันใช้แผนนี้กับเราโอกาสสูงเพราะมันรู้ว่าจุดอ่อนของเราคือเรามีการซื้อสิทธิ์ขายเสียง
เพราะฉะนั้นเขาก็จะส่งคนเหล่านี้เข้ามาแทรกซึม
แน่นอนเพราะว่าทางกำลังทหารก็สู้เราไม่ได้เศรษฐกิจก็สู้เราไม่ได้ก็มีอะไรกูเล่นไอ้คนคุมประเทศมึงเลยดีกว่า
เพราะกูคุมคนประเทศกูคุมคนประเทศมึงได้
ใช่ ถูกแล้วมันก็สั่งแน่ให้เล่นตามเกมมันน่ะถูกไหมฮะ อันเนี้ยน่ากลัวผมถึงบอกว่าเนี่ยผมอยากให้สื่อช่วยกันให้ประชาชนเนี่ยตื่นรู้
ครับ
คือเอาง่ายๆใครมาแจกเงินเนี่ยคุณต้องเดาเลยว่าไอ้พวกเนี้ยเป็นหนึ่งในสแกมเมอร์ เอานี้ดีกว่า
ครับ ครับอ่ะหลายชื่อต่างๆตรงนี้ครับอาจารย์ชูวงศ์ จากที่อยู่เรียกว่าศึกษาเรื่องนี้แบบค่อนข้างใกล้ชิดเรียกว่า เป็นตัวท็อปแล้วอะที่ดูเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่ฮะ การศึกษาในหลายๆอันก็เห็นอยู่ว่ามันเป็นชื่อใคร นะครับเราอยากจะคงไม่สามารถพูดออกมาตรงนี้ได้ตรงโจ้งนะฮะแต่เมื่อสักครู่เราคุยกันหลังไมค์อาจารย์ก็พูดหลายชื่อออกมา ขนาดอาจารย์ยังจับชื่อขึ้นมาได้เลยมันจะทำอะไรกับเรื่องนี้ไม่ได้เลยฮะ
ชื่อที่ปรากฏเนี่ยมักจะปรากฏในช่วงท้ายของรายการแล้ว ฉะนั้นมันเหมือนละครกำลังจะจบแล้ว
แปลว่ายังไงนะ อืม
ดิ้นไปไหนไม่ได้แล้วสู้ยังไงไม่ไหวแล้วชื่อเหล่านั้นถึงปรากฏออกมาแต่วันนี้ ชื่อมีจริงหรือไม่มีจริงอันนี้เราก็คงจะไม่ ไปพูดตรงนั้นเพราะมันจะไม่มีการ
อืม
เปิดออกมาแต่สิ่งหนึ่งที่ทำกันแน่ๆและเชื่อว่าทำก็คือการใช้ ชื่อรายชื่อทั้งหมดเนี้ยการเปิดแบบเนี้ย จริงไม่จริงไม่รู้แต่เป็นการดิสเครดิตทางการเมืองแน่ๆไม่ว่าใครก็ตามที่จะฟอกขาวใครหรือใครก็ตามที่จะบอกว่านักการเมืองคนนั้นดีคนนั้นเลวผมเห็นสุดท้ายแล้ว
อืม
ก็จับมืออยู่ด้วยกัน
อืม
อันนี้ก็เป็นโครงสร้างทางการเมืองที่มันเป็นแบบนี้ไม่ใช่ว่าเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดีนะครับซึ่งก็สุดท้ายก็ต้องย้อนไปจากสารตั้งต้นที่ท่านพลเอกรังสีท่านพูดว่าเราต้องรื้อเรื่องของกระบวนการการเลือกตั้งหรือการทำความเข้าใจกับประชาชนในเรื่องพวกนี้ใหม่
ครับ
ซึ่งก็เป็นเรื่องที่เราก็พูดกันมาพอสมควรแต่แน่นอนครับว่าวันนี้ส่วนหนึ่งที่เรากำลังขยายความกันหรือว่าสร้างกระแสกันขึ้นมามันก็เป็นเรื่องของการดิสเครดิตกันภายในทางการเมืองด้วย
อืม อืม
นะครับก็ผสมลงกันไปแล้วถ้ามันมีข้อเท็จจริงซึ่งแน่นอนข้อเท็จจริงมีแน่แต่ เราต้องรอว่าใครจะเป็นคนกล้าเปิดซึ่งการเปิดออกมามันก็มีความเสี่ยงถ้าไม่ถึงขั้นจะต้องน็อกกันก็คงไม่เปิดกัน
ถ้าน็อกไม่ได้เปิดไม่ได้ใช่ไหม
เอานี่คุณอั๋นผมตอบคำถามคุณอั๋นได้เลยคุณอั๋นอยากจะเห็นว่าใครจะเปิดเนี่ยลองนะวันหนึ่งประชาชนตัดสินนะให้ใครนะขึ้นมาเป็นรัฐบาลโดยที่ไม่ได้พัวพันกับเงินสแกมเมอร์เนี่ยเสร็จแน่พวกเนี้ย
อืม
เอาเนี่ยคือคำตอบง่ายๆแต่ถ้าตราบใดนะมันยังซื้อเสียงและประชาชนก็ยังเลือกไอ้คนที่มาจ่ายเงินให้เนี่ยเราก็จะได้แบบนี้แล้วก็จะได้มากขึ้นเรื่อยๆ
อืมอืมครับผม และเราก็จะจมอยู่ภายใต้อิทธิพลของสแกมเมอร์และเราก็จะจมอยู่อิทธิพลของ
ถูก ถูก
ประเทศข้างๆเราด้วยซ้ำ
ถูกผมนึงบอกวันนี้ประชาชนตัดสินใจเลือกแลนสไลด์
อืม
เลือกไอ้คนที่มันไม่เกี่ยว กับสแกมเมอร์เนี่ยรับรองว่าขึ้นมา จับหมดเปิดเผยหมดแน่ๆ
อืมเพราะว่าเงินคุมคนเหล่านั้นไม่ได้
นะครับ ใช่
โอเคถ้าเรายังยอมเป็นทาสของเงิน เราก็ คงจะแก้ไขปัญหานี้ไม่ได้
เพราะถ้าคนขึ้นมาด้วยความบริสุทธิ์เนี่ยไอ้เงินสแกมเมอร์เนี่ยคือศัตรูเขา
ครับผมครับอาจารย์ชูวงศ์อยากเสริมอะไรไหมฮะเหมือนกำลังหายใจเข้าสลึกเลย
ถูกไหมครับ
อ่ะส่งท้ายสักนิดนึงฮะว่านอกจากคาดหวังว่าคุณอนุทินต้องฮึบกระดูกแข็งสู้ และประชาชน รู้เท่าทันฉลาดอย่ายอมมีอะไรที่เราทำได้อีกครับ
ผมยังนั่งนึกถึงเรื่องของคำว่าแลนสไลด์เป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าถ้าแลนสไลด์ได้ในความหมายในหลักการก่อนนะครับถ้าแลนสไลด์ได้มันจะทำให้เกิดความเป็นเอกภาพในการบริหารจัดการ
อืม
วันนี้มันต้องพึ่งพากันไง
อืม
พึ่งพากันซึ่งวันนี้
อืม
ผมพูดเล่นพูดมองอีกช็อตหนึ่งก็คือว่าที่เราคิดว่าตัวเลขรัฐบาลรอบหน้าภูมิใจไทยมาแน่แล้ว100 กว่าเนี่ย
อืม
อาจจะเหลือแค่ครึ่งเดียวก็ได้
อืม
ถ้ามีคนกล้าเปิด แล้วสมมตินะแล้วมีพรรคกล้าพรรคหนึ่งหลุดออกจากวงโคจรนี้ไปแล้วสูญพันธุ์ไปไม่สามารถส่งคนเข้ามาเลือกตั้งได้ ภูมิใจไทยกลายเป็น กลับมายืนอยู่จุดเดิม
พัก อืม
พอมาอยู่จุดเดิมปุ๊บการจัดตั้งรัฐบาลแล้วรวมหลายๆพรรคการเมืองอันนี้จะก็ค่อนข้างจะเป็นปัญหาในการทำงาน
จะเป็นปัญหาเพราะว่ามันจะกลับไปสู่เรื่องของการต้อง
ลูบหน้าปะจมูกพี่น้องอีก
แล้วก็พี่น้องฉันต้องดูแลเธอเธอต้องดูแลฉันมันก็จะเอื้อประโยชน์กันต่อ
ใช่แต่ถ้าเราเลือกสามารถแลนสไลด์แล้วเลือกพรรคเดียวได้อันนี้วัดดวงวัดใจก็มันดี
นี่คือการจัดการให้ดีที่สุดผมบอกให้
อย่างนี้ก็มันดีครับแต่ว่าเพียงแต่ว่า เราคือการเมืองตอนนี้มันต้องมองกันรายวัน
ครับผมผมว่าวันนี้ได้เนื้อได้หนังมากนะเนี่ยผมรู้สึกว่าผมจับต้นชนปลายได้แต่ไม่ได้บอกว่านี่คือวิธีเดียวของการรอดนะฮะแต่นี่คือวิธีหนึ่งซึ่งวันนี้เราคุยกันตรงนี้ผมว่าเคลียร์ชัดจากทั้งสองท่านถ้ามีความคิดเห็นอื่นๆคุยกันได้รวมถึงติดตามมาได้เรื่องนี้นะครับสำคัญเราต้องติดตามและเราต้องไม่ยอมให้สิ่งนี้เดินหน้าต่อไป นะครับขอบพระคุณทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่